รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดพระรามสี่วันนี้พามาชมตลาดดีดีมาเช่ อยู่ถนนธัญบุรีรังสิตคลองสามนี่เองค่ะ ตลาดนี้เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี แต่บอกเลย ตลาดยังสะอาดสะอ้านน่าเดินมากค่ะ ของขายก็ถูกเดินได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำโน่นแหละ
ดีดีมาเช่ มีอะไรอร่อยๆให้เราได้กินบ้างลุย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่
ร้านสลัดป้ามะลิสาขาเก้าเจ้าเก่าตลาดปากทางแยกลำลูกกามีชมพูนี่ของเท่าไหร่คะ อันนี้สามสิบห้าแล้วก็ถ้าเป็นห่อแบบนี้สี่สิบห้าช่วยกันแม่ค้าซื้อเนาะมียำขนมจีนยำสามกรอบสลัดผลไม้เมี่ยงปลาทูยำปลาดุกฟูเยอะมากใช่
มื้อเช้าชั่วโมงเร่งด่วนอาหารทานเล่นเป็นกล่องๆแบบนี้หยิบง่ายขายเร็วค่ะ ซึ่งตลาดดีๆมาเช่ มีทั้งอาหารมีทั้งของกินของใช้หลากหลาย และหนึ่งในนั้นก็มีร้านขายดอกไม้ของแม่ติ๊กคนนี้ ที่ขายมาตั้งแต่ตลาดเปิดได้กว่า ห้า ปีแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยของแม่กี่แผงเนี่ยแผงแม่ใหญ่มาก
สี่แผง
โอ้ ร้านร้อยมาลัยค่ะเป็นร้านขายดอกไม้แล้วก็ของไหว้ต่างๆแม่อยู่ตลาดนี้กันมาแบบนานแล้ว
ตั้งแต่เปิดเลย
ตั้งแต่เปิดเขาบอกว่าขนาดร้านอาหารที่เป็นของกินยังยากเลยตอนนี้ดอกไม้ของไหว้เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
โอ้ไม่เบา พอตูตู เป็นไปก่อน
อยู่ไปก่อน
อ่า ใช่ มีลูกค้าประจำใช่
มีของไหว้ องค์พระพิฆเนศที่ตลาดมีองค์พระพิฆเนศด้วยเหรอคะ
มีค่ะอยู่หน้าเซเว่นองค์ใหญ่มาก
โอ้อยู่ โอ้
องค์ใหญ่
แสดงว่าคนเนี่ยต้องมาขออะไรกันบ่อยๆแน่เลยเพราะว่ามีของไหว้เฉพาะอย่างแบบนี้เลย
เมื่อเมื่อเนี่ยนักเรียนเข้าอ่ะ มาแก้บนเมื่อเช้าเพิ่งจะมาซื้อพวงมาลัยไป
โอ้ หน้าโรงเรียนเปิดเทอมช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาอ่ะ
เยอะมากเลย ใช่
ก็คือหลายคนก็ต้องมาบนขอให้ลูกฉันเข้ามหนึ่งได้ขอให้ลูกฉันเข้ามหกได้
ใช่ใช่ใช่ เข้าทหารก็มีเข้าทหาร เมื่อเช้านี้มาทหารเรือไปคนหนึ่งแล้วเขาบอกเขามาขอที่นี่แหละ
ค่ะ องค์พระพิฆเนศองค์นี้เลยเหรอคะโอ้
ใช่
แม่ก็ขอขอให้ได้แผง
อ้าวแม่ก็ไปขอเหมือนกันเหรอคะ
จริง จริงแค่ก็ขอว่าแม่ มีองค์พ่อตั้งนานแล้ว
อ๋อของแม่ก็มีองค์พระพิฆเนศของแม่เหมือนกัน
อืมก็ตั้งนานมานะใช่ องค์เนี้ยต้องทำบุญเป็นล้านนะถึงจะได้แต่ลูกค้าเอามาให้ใช่ให้ทั้งสององค์ไง
ของแม่มีคนให้มา อ่า
แล้วแม่ก็ให้ลูกค้าไปองค์
อ่าแล้วก็ไอ้ไข่
แล้วก็ไอ้ไข่ก็ตำรวจให้มา
ตำรวจให้แม่มา
อืม
ทำไมตำรวจถึงให้ไอ้ไข่แม่ล่ะ
<laughs> เขาเป็นคนใต้เขาบอกนี่ขายของบางเงี้ยต้องมีไอ้ไข่ด้วยเราบอกว่าเออเราไม่ได้ รู้จักอะไรเงี้ยเช่าเขาบอกเดี๋ยวเขามาให้ เขาเข้ามาเป็นลูกค้าที่เนี่ย
โอ้เป็นลูกค้าตายแล้วน่ารักแล้วองค์ใหญ่ด้วยแล้วก็องค์พระพิฆเนศด้านบน
ก็ให้ ใช่ ใหญ่ด้วย พระพิฆเนศแม่เช่ามาเขา
มาจากไหนคะ
เพื่อนเพื่อนที่ทำงานเขาไปอินเดีย อันนี้เป็นองค์แรกที่มีแล้วก็บอกว่าอยากได้ปางเด็กนะไม่อยากได้ปางผู้ใหญ่ไม่อยากได้ปาง
อุ้ยหนูมองไม่เห็นเลยต้องดูเลยปางเด็กเป็นปางเด็กเหรอคะ
ปางเด็ก ใช่
อ๋ออันนี้เป็นปางเด็กไหนแอบดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
อ๋อปางเด็ก
น่ารักไหม
น่ารักแล้วก็องค์รูปลักษณ์สวยงาม
นี่ แม่ก็ขออย่างเดียวขอให้แบบได้ลูกค้าดีๆแค่นั้นอันนี้มาจากอินเดีย
ว้าวอัญเชิญมาจากอินเดียเลย
แม่ติ๊กบอกว่าขายดอกไม้ก็ต้องมีของไว้เป็นที่พึ่งทางใจแต่เหนือสิ่งอื่นใดอยู่ที่ตัวเราที่จะต้องขยันทำมาหากินแล้วก็ตั้งใจทำของให้ดีลูกค้าจะได้ติด
โอ้นี่
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
แม่เขาเก็บดอกไม้นี่คือน้ำแข็งครึ่งถังนะคะแต่ละถังคือน้ำแข็งท่วมขึ้นมาข้างบนหมดเลยก็คือจะทำให้ดอกไม้มันสด
ไม่ได้งั้นไม่ได้มัน ไม่สวยใช่ใช่
อ๋อ
อ่ะ
นี่แม่ติ๊กนี่เขาเรียกว่า early retire ออกมาจากการเป็นพนักงานแบงค์
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกโหเงินเดือนแม่นี่คือ
อยู่ได้แต่ขี้เกียจขับรถ
อืม ก็เลยบอกว่าโอเคฉันออกจากงานมาแล้วเลือกจะมาเป็นแม่ค้าเลยตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ก็ไม่เห็นที่ตลาดมันใกล้บ้านไงเราก็แต่ว่าชอบดอกไม้อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นคนชอบดอกไม้
ก็เลยเลือกขายเป็นดอกไม้มาเลยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
ใช่ ใช่ไม่รู้นะว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นแบบนี้จะ มันจะเหมือนกับแทบจะอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย
แล้วถ้าสมมติถ้าถามว่านะวันนี้ย้อนกลับไปยังจะคิดแบบเดิมไหมคะ early retire แล้วฉันจะออกมาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
คิด คิด ก็คิดนี่แหละ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันไม่ต้องไป รีบร้อนอะไรเราก็ทำวันนี้ไม่อยากขายก็ไม่ขาย
อ่า
แต่ห้าปียังไม่เคยหยุดเลยนะ
ขยันนะคนเรา
นอกจากหยุด ครึ่งวันอ่ะ
แม่ติ๊กบอกว่าตอนทำงานเนี่ยต้องตื่นขับรถเข้าเมืองตั้งแต่ตีห้าแต่พอมาขายดอกไม้ต้องตื่นไปรับของตอนตีสี่วันไหนวันพระหนักเลยต้องไปตอนตีสองแต่ความสุขที่ได้มันต่างกันจะโนแม่ติ๊กบอกว่ามีความสุขทุกวันที่ได้อยู่กับดอกไม้
ร้อยพวงมาลัย
อืม ง่ายเห็นไหมเขาจะใส่แค่สองขาถ้าถ้ารถเมล์ไปซื้อ
อ่ะ แต่ของแม่จะใส่ให้สาม
สาม
มันจะได้สวยแล้วฟูๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แต่ชอบตรงที่แม่มีการประยุกต์ให้หน่อย
ทำไมถึงเป็นพลาสติกจริงๆคนจะชอบดอกรักจริงมากกว่า
ทำไมคะ ใช่
แต่ที่เป็นพลาสติกเพราะว่าดาวเรืองน่ะมันทน
อ๋อ
ไปอยู่กับแดดเราไปไหว้กับแดดสังเกตมาสองสามวันเรายังเห็นสีเขาอยู่เลยแต่สิ่งที่จะทำให้ไม่สวยก็คือดอกรัก
ค่ะ มันจะดำเร็วอ่าอ่า
มันจะดำเร็ว มันก็เลยมองรวมๆคือไม่สวยแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นพลาสติกปุ๊บเฮ้ยมันอยู่มันยัง
อยู่ได้นานขึ้นอ๋อ
ยังนานขึ้นกุหลาบก็เหมือนกันนะชายชายพวงมาลัยมะลิก็เหมือนกันของแม่ก็สามชายเหมือนกัน
แต่ดอกไม้พูดจริงๆนะแม่นะมันเป็นต้นทุนที่เรียกว่ามันมีวันเสื่อมสภาพได้เร็วมากคือสมมุติว่าวันนี้เราขายพวงมาลัยไม่หมดดอกไม้ดอกดาวเรืองทุกอย่างที่มันอยู่มันก็จะแบบ
ได้แล้ว แน่นอน พอเหลือทำไง
นั่นน่ะสิทำอะไรคะ
ถามแม่ค้าดิ
ทำไงคะ
แจกนะคะ
ให้แม่ค้าไปไหว้พระอะไรก็ว่ากันไปเอาแล้วอย่างนั้นเราจะเหลือกำไรของเราอยู่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ อืม มันก็เหลือเชื่อว่าจะเหลือ
นี่
<laughs> แต่มันไม่ได้ความสุขไงมันก็แล้วแต่
อ๋อ
เหลือก็แจกแต่ก็เหลือไม่เยอะค่ะ เพราะร้านแม่ติ๊กอยู่ได้ด้วยลูกค้าประจำ
อย่างข้างหลังเขียนว่าห้าร้อยสามสิบเก้าบาทใช่ไหม
ค่ะ
แม่ขายสี่ร้อยเก้าสิบแม่แถม
อ่ะแล้ว
พวงดอกไม้หนึ่งกรัมคุณจะไปทำเลยใช่ไหมวันนี้เอาไปทำเอาแถมดอกไม้หนึ่งกรัมแถมซองหนึ่งอัน คุณจะซื้อซองเพื่อไปใส่ให้เงินให้พระแต่คุณต้องไปซื้อทั้งแหนบเลย
เยอะเกินอีกอ๋อโอ้แม่คิดให้หมดแล้วแบบนี้
เยอะเกินอีก อ่า ถ้าเกิด แล้วได้ลูกค้าจากซองเนี่ยเยอะมากคือลูกค้าบอกว่าจะซื้อซองมามามาเอาเท่าไหร่เขาไม่ได้ซื้อดอกไม้ด้วยนะบอกผมใช้เยอะครับเอาทั้งแหนบเอาไปเลย
เลย
ดอกไม้เขาเขาบอกผมไม่ได้ซื้อดอกไม้แต่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
บางคนแบบ
คนเนี้ย
ขัดสนเรื่องซองพอดี
อยู่ต้องเขาบอกเขาผ่านร้านดอกไม้มากี่ร้านไม่กว่าจะถึงร้านแม่เนี่ย เขายังมาซื้อที่นี่ อ้าวทำไมถึงมาซื้อที่นี่ดอกไม้ป้าสดใช่ไหม ผมมาเพราะซองป้าให้ซองผมไปทั้งแหนบแล้วทุกวันนี้เป็นลูกค้าประจำ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่ให้ซองจนได้ลูกค้าขาประจำแม่ติ๊กบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นมิสอุปถัมภ์ด้วยละจ้าซึ่งใกล้ๆตลาดมีศาลเจ้าถ้ามีงานสีดำมาแล้วญาติญาติไม่มีทุนทรัพย์มากพอแม่ติ๊กแกก็จัดดอกไม้ไปช่วยใจดีจริงๆป้าติ๊กเนี่ยพูดเรื่องใจดีเราขอว่าพาคุณผู้ชมไปดูสองหนุ่มที่จังหวัดสมุทรสาครเขาคิดดีทำดีด้วยการหักเงินจากการขายน้ำแก้วละหนึ่งบาทเพื่อร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลในนามร้านมหาชัยใจดี ช่วงพลังของคนทุ่มเทสนับสนุนโดยแลคตาซอย
เริ่มแรกของร้านมหาชัยใจดีนะครับก็เริ่มจากที่คุณพ่อของพวกเราเนะครับผมจำกับจางนะครับช่วงนั้นป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วก็ป่วยหนักเลยต้องรอถังออกซิเจนนะครับพ่อเป็นสโตรกแล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปครับแล้วก็ต้องปั๊มขึ้นมา
จ้ำกับจ่างสองสีพี่น้องท้องเดียวกันเล่าให้เราฟังว่าหลังจากพ่อกลับมาจากการป่วยวิกฤตได้ก็คิดกันว่าถ้ามีโอกาสไม่มากก็น้อยทั้งสองคนจะบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลและแล้วความฝันของทั้งคู่ก็เป็นจริงเมื่อพวกเขาได้เปิดร้านขายน้ำปั่นเล็กๆและก็เริ่มแบ่งปันทันทีตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายค่ะ
พอเรามาทำธุรกิจเนี่ยเราอยากเป็นธุรกิจที่ใจดีธุรกิจที่มีส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือสังคมนะครับก็เลยเป็นคอนเซปต์ของร้านมหาชัยใจดีว่าเราจะหักเงินหนึ่งบาทจากเครื่องดื่มทุกแก้วของเราเนี่ยไปช่วยเหลือโรงพยาบาลสมุทรสาครครับตั้งแต่ day one เลยครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ครับแล้วก็หักหนึ่งบาทจากเครื่องดื่มแก้วเลยครับก็เราก็รวบรวมนะครับคือไม่ใช่แค่หักหนึ่งบาทจากเครื่องดื่มทุกแก้วบางทีลูกค้าก็สมทบบ้างห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับคือได้จำนวนหนึ่งแล้วเราก็ ไขแล้วก็เอาไปบริจาคครับหลักๆเลยคือสมทบทุน เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลสมุทรสาครครับทุกครั้งที่มันเป็นข่าวเนอะอย่างเช่นมีน้ำท่วมที่ทางภาคอีสานหรือแม้แต่ทางเหนือที่ประสบ พี เอ็ม สองจุดห้า มากๆ หรือแม้แต่ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เด็กๆที่เขาขาดแคลนอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าใครก็ตามครับที่เดือดร้อนเราอยากเป็นธุรกิจที่ใจดีอยากจะไป support พวกเขาเหล่านั้นครับ
สมกับชื่อร้านมหาชัยใจดี support หมดไม่สนใกล้ไกล หรือใครจะเดือดร้อน ถ้าช่วยได้สองหนุ่มก็ช่วยทันที ต้องชื่นชมแนวคิดของจ้ำกับจางค่ะ ที่ไม่ใช่แค่มีใจ แล้วอยากจะทำแต่พวกเขาลงมือทำทันทีค่ะ
ก็ดูว่าถ้ามันเริ่มเต็มเนอะคล้ายๆแบบนี้อันนี้ก็เริ่มเต็มแล้วก็เดี๋ยวจะจะไปบริจาคครับครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นหลักพันนะครับหลักพันจนถึงเกือบเกือบหมื่นนะครับเรารู้สึกว่ามันอยู่ที่ความตั้งใจเนาะไม่จำเป็นต้องมากมายแต่เรารู้สึกว่าเรามีความตั้งใจดีอยากจะ ช่วยเหลือคนที่อาจจะผ่านประสบการณ์มาแบบเดียวกับเราอะครับร้านเราค่อนข้างโชคดีเนาะที่มีลูกค้าที่น่ารักนะครับมีเพื่อนๆชาวมหาชัยที่น่ารักนะครับไม่มีความรู้สึกอื่นนอกจากแบบความภูมิใจเนาะเพราะว่าเป็นความตั้งใจแรกของเราเลยตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดร้านนะครับแล้วก็อาจจะมีหน้าพ่อลอยขึ้นมานิดนึงว่าเออสิ่งที่เราตั้งใจว่าภาพที่พ่อจะต้องรอถังออกซิเจนในวันที่เขาแบบ ป่วยหนักมากๆเออวันนี้เราอาจจะมี มีโอกาสได้เป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือคนที่ต้องการตรงนี้จริงๆนะครับ
น่ารักค่ะ เห็นทั้งคู่ตั้งใจช่วยเหลือสังคมแบบนี้ แลคตาซอยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งจำและจางทำดีเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไปพร้อมมอบแลคตาซอยให้กันแบบจุกๆทั้งบ้านเลยละค่ะ
ขอบคุณแลคตาซอยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนพลังของคนทุ่มเทให้กับร้านมหาชัยใจดีพวกเราจะตั้งใจทำความดีต่อไปครับ
เห็นมหาชัยใจดีกันไปแล้วล่าสุดโพลีพลัสจัดให้เช่นกันค่ะ ด้วยความรักความนิยมของแฟนๆ จึงทำให้เรามีสปอนเซอร์สนับสนุนตลอดมาค่ะ และเมื่อพี่น้องชาวไทยในหลายจังหวัดได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เราชาวโพลีพลัสก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจ รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็นมุ้ง เสื่อ แล้วก็ยาทากันยุง ไปมอบสู่พี่ๆทหาร และพี่ป้าน้าอาชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ให้ชาวบ้านที่นั่น ได้มีรอยยิ้มในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ขนมเทียนฟักทองไม่เคยกินอันนี้มาก่อนข้าวเหนียวนุ่มแล้วก็หอมมาก นี่แหละข้าวต้มมัดที่คุณคู่ควรแล้วแป้งทำไงอะคะ
เรียนจาก YouTube บ้าง
ขนาดไม่ได้เรียนแล้วสามารถทำแป้งให้มันได้สวยขนาดนี้ก็คือเยี่ยมยอดแล้วโอ้โหกรอบมากค่ะ
อ่า
เป็นหนี้ตกสองแสน
ตอนนี้หมดหนี้แล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> หมดหนี้ธกสแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย จากการค้าขายแบบสุจริต
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ นวดตอกเส้นจนหายเมื่อยแล้วแม่หมวยรถเมย์ก็พาคุณผู้ชมไปเดินชมตลาดดีๆมาเช่กันต่อค่ะ โซนที่เป็นตลาดอยู่ชั้นหนึ่งโอ้โห แค่เดินเข้ามาบอกเลย สะดุดตากับความสะอาดสะอ้านมากค่ะคุณนาของกินของขายหลากหลายร้าน แต่แม่หมวยขอชิมหอยทอดกระทะร้อนร้านคุณวันซะหน่อย ชื่อร้านคุณวันแต่คนขายชื่อป้าไพแกเป็นน้องสาวคุณวันอีกทีไม่งงเนอะ
ป้าภัยมาจากนครสวรรค์ปีห้าสามตอนนั้นน้ำท่วมฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
แล้วมากรุงเทพน้ำท่วมห้าสี่
ใช่ค่ะ
แล้วทำไงคะป้าภัย
หนีน้ำท่วมมาจากไอ้ที่นครสวรรค์ก็มาขายของมาขายข้าวแกงค่ะ
ค่ะ
ก็ขายข้าวแกงได้สักพักน้ำท่วมปีห้าสี่ก็หยุดไปสักพักหนึ่งพอน้ำลดก็กลับมาขายดังเดิม <laughs> ใช่ค่ะใช่
แล้วทำยังไงอ่ะ กลับมาขายที่เดิมดังเดิม
ก่อนมาขายหอยทอดกับสุกี้ที่ดีๆมาเช่ป้าภัยแกขายข้าวแกงมาก่อนค่ะ ก็เลยพอมีรสมืออยู่บ้าง เขาบอกหอยทอดร้านป้าภัยเนี้ยกรอบดีอร่อยสุด แล้วก็ร้อนฉ่าจนคำสุดท้ายเลยจริงๆ
เออนั่นแหละค่ะ คือหมุนหมุนหมุนให้มันให้มันกรอบค่ะความร้อนให้มันกระจายใช่ใช่อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
คุณรุตแม่ทานให้หมดนะคะแม่บอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้องชิมหน่อย โอ้โหกรอบมากค่ะ กรอบมากขายถูกให้เยอะแล้วก็ทำแบบคุณภาพดีตั้งใจทำอะไรอย่างนี้แม่บอกว่าต้องพูดเพราะเป็นแม่ค้าแล้วก็ยิ้มแย้มอัธยาศัยดี
ค่ะแล้ว ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
พ่อค้าแม่ขายมือใหม่ลองเอาไปเป็นคัมภีร์ดูนะคะ เขาขายถูกอร่อย ให้เยอะ พูดดี ยิ้มแย้มแจ่มใส แค่นี้รับรองขายดีขายปัง แต่เห็นบอกว่าตอนที่หนีน้ำท่วมมาเนี่ยป้าไพมีหนี้สินติดตัวมาด้วย ยังไงเหรอคะคุณป้าเล่าหน่อย
ไอ้นี่เฉพาะไอ้ทำข้าวช่วงปีน้ำท่วมน่ะแสนเป็นแสนค่ะแต่หนี้ธกสเนี่ยอีกแสนกว่าบาทคือเป็นหนี้ตกสองแสนค่ะ
สองแสน
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่าภัยเล่าเล่าเล่าถึงเหตุการณ์นั้นแต่ยังยิ้มได้ในวันนี้เราก็ดีใจนะ
ใช่ค่ะก็คือสู้กันมาตลอดค่ะอืม
อืมตอนนี้หมดหนี้แล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> หมดหนี้ธกสแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย หมดหนี้จากการค้าขายแบบสุจริตที่ฉันทำ
<laughs> ก็
อาหารขายนี่แหละ
ใช่อาหารด้วยเป็นเป็นช่างแอร์ด้วยค่ะ
ช่วยกันสองคน
<laughs> ใช่ค่ะช่วยกันสองแรง
แล้วตอนนี้ที่นายังอยู่
อ่าค่ะพี่สาวพี่สาวของลุงพี่สาวของป้าเป็นที่นาที่ไร่ด้วยค่ะ
ก็เลยได้ทำอยู่ตรงนั้นไปส่วนเราก็มาหาเงินที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าไพบอกว่าต้องขยันค่ะ เก็บเล็กผสมน้อย จากเป็นหนี้สองแสน ตอนนี้หมดเรียบร้อยจ้า มาขายที่ตลาดดีๆมาแช่ห้าปี ไม่ถึงกับรวยฉ่ำ แต่ก็พอมีกินมีใช้มีเก็บ แล้วก็ได้ส่งให้ลูกเรียน มีอาชีพติดตัวได้ทำมาหากินทุกวันก็พอแล้ว เหมือนกับพี่รัฐค่ะ จากแม่บ้านอยู่บ้านดูแลลูก ก็ผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าหารายได้ช่วยครอบครัวอีกทาง ยุคนี้อะไรช่วยครอบครัวได้ก็ต้องช่วยละค่ะ
โตเกียวนี่เป็นโตเกียวแบบแบบที่เรากินหน้าโรงเรียนใช้คำนี้เนาะแล้วแป้งทำไงอะคะ
ได้ค่ะ เราก็เรียนจาก YouTube บ้าง
ไม่แต่ขนาดไม่ได้เรียนแล้วสามารถวนทำแป้งให้มันได้สวยขนาดนี้ก็คือเยี่ยมยอดแล้วเพราะเคยทดลองแล้วมันวนยากมากเลยค่ะไอ้แป้งอันเนี้ย
อ่า ใช้เวลาค่ะ <laughs> ต้องชำนาญนิดนึง
อืม เดี๋ยวนี้ทุกคนก็สามารถที่จะเรียนรู้จากในโลกออนไลน์กันได้แล้วก็เอามาประยุกต์แล้วก็ลองปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองแล้วก็รสชาติที่แบบว่าคิดว่ามันน่าจะอร่อย
พี่รัฐขายขนมโตเกียวกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ขนมโตเกียวเนี่ยพี่รัฐบอกไม่ได้ร่ำได้เรียน ดูสูตรจาก YouTube ที่เขาแจกสูตรฟรีนั่นแหละ แล้วก็ลองทำลองปรับดูไส้เสยแกก็ทำเองหมดค่ะ ขายชิ้นเล็ก ห้า บาท ชิ้นใหญ่ สิบ บาท เด็กๆชอบใจสิ่งนี้
นะคะอย่างคุณรถเมล์ทานก๋วยเตี๋ยวอยู่
ข้างหน้ามันมีโรงเรียนอยู่ผู้ปกครองที่เวลามารับลูกๆอะไรแบบนี้หลังเลิกเรียน
ก็ ใช่ค่ะก็เป็นจุดนัดพบได้
แม่หมวยอีทโตเกียวเต็มปากเต็มคำละน่ากินอยู่นะจะว่าไปอะแต่ถ้าคุณเห็นเตี๋ยวไก่มะระของพี่รัฐแล้วล่ะก็บอกเลยหิวสูตรนี้พี่รัฐแค่ไปเรียนมาค่ะ แต่ก็เอามาปรับสูตรอีกทีให้เป็นรสชาติที่ตัวเองชอบ อร่อยเลยแหละ
ที่เขาบอกว่าไก่ที่ร้านนี่คือเปื่อยมากอู้จริง ตัดนิดเดียวก็คือหลุดออกมาเลยค่ะ อืม อร่อยทุกวันนี้แบบยังแบบ ยังขายได้อยู่เราก็ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
ค่ะ
บอกว่า บางร้านที่เพิ่งมาเปิด ยังขายไม่ได้ในทางตลาดเขามีการช่วยเหลือด้วยใช่ไหมคะ
ก็ก็มีค่ะต้องเข้าไปพูดคุยกับทางสำนักงานตลาดค่ะ
ค่ะ
ก็จะ ช่วยเหลือมีการผ่อนผันบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วยเป็น
ทุกวันนี้เราจ่าย ค่าเช่าที่เป็นรายเดือน
เป็นรายเดือนค่ะก็จะแบ่งจ่ายอาจจะมีการช่วยเหลือทางตลาดคืออาจจะแบ่งจ่ายบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่เคสแต่เคสค่ะบางร้านติดปัญหาอะไรก็
นะแต่เป็นรายวัน อืม ไปคุยกันได้
ได้ค่ะ
แล้วอย่างอย่างตัวพี่รัฐเองเนี่ยคือณวันนี้มีค่าเช่าที่ด้วยแล้วก็มาเปิดขายของณวันนี้กำไรเรายังพอได้อยู่บ้างไหมคะ
พอได้ค่ะเพราะเรายังยังไม่มีลูกจ้างค่ะ <laughs> คือเราทำเองทุกขั้นตอน
ทำเองคนเดียว อ่า
ค่ะ
เตรียมของก็เตรียมเอง
อ่าใช่ค่ะอาจจะมีแฟนหรือไม่ก็ลูกสาวช่วยบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ส่วนมากก็ทำเองค่ะ
อ่า ค่ะยังได้อยู่
อย่างวัตถุดิบเราก็ซื้อตามตลาดหลักๆมันจะได้ราคาไม่แพงมาก
อืม
พี่รัฐขายของมาสามปีกว่าไม่เคยจ้างลูกน้องทำเองทุกอย่างเหนื่อยหน่อย แต่ก็ยังเหลือเข้ากระเป๋าเราเต็มๆ ซึ่งในตลาดดีๆมาเช่เนี่ยส่วนมาก เจ้าของร้านจะเป็นคนขายเองค่ะ ซึ่งลูกค้าก็จะเข้าใจรอนิดรอหน่อย โอเค รอได้ ช่วงหน้าของอร่อยของถูกก็ยังมีให้คุณผู้ชม ได้ตามแม่หมวยไปชิมอีกเพียบ
ถุงใหญ่มากลุงชลินขาให้เยอะอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรเลยเหรอคะ
จ้าตั้งแต่เปิดตลาดเมื่อก่อนเนี่ยกำไรบาท
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้กำไรห้าสิบตังค์ เราก็ยังขึ้นได้กำไรนะถือว่าเรายังได้กำไรอยู่
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
จ้า ถ้าไม่มีกำไรลุงก็เลิกไปแล้วขายไม่ได้
เลิกไปแล้วของลุงขายหมดทุกวันไหมคะ
หมดทุกวันจ้ะ
นี่ดูนี่เรามากันสายๆก็คือของลุงจะหมดหมดแล้วข้าวเหนียวนุ่มแล้วก็หอมมาก นี่แหละข้าวต้มมัดที่คุณคู่ควร
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ ตลาดดีๆมาเช่ธัญบุรีรังสิตคลองสามเป็นตลาดที่มีทั้งโซนพลาซ่าซึ่งจะอยู่ด้านหน้าส่วนด้านในก็จะเป็นตลาดที่มีขายทั้งอาหารของสดของแห้ง
มีร้านขายขนมปังข้าวแกงมีนะคะหมูปิ้งมี ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำแข็งใส ผลไม้ต่างๆขนมเทียนฟักทองไม่เคยกินอันนี้มาก่อนเพราะปกติเราก็จะกินอีกแบบหนึ่งพอใส่ฟักทองมันก็จะมีความแบบว่าเหลืองแล้วก็หอมหวานขึ้น ไส้เค็ม อืม
สายขนมหวานต้องโดนข้าวต้มมัดบอกเลยโคตรดี
ข้าวเหนียวนุ่มแล้วก็หอมมาก นี่แหละข้าวต้มมัดที่คุณคู่ควร
หรือจะเป็นขนมหม้อของลุงชรินที่แกให้จุกจริงค่ะถ้าตักอีกนิดหนึ่งนี่คือมัดหนังยางไม่ได้แล้วล่ะค่ะลุงชรินบอกไม่เคยลดปริมาณลงเลยแม้วัตถุดิบในการทำขนมหวานจะแพงขึ้นแกก็จะขายแบบนี้แหละเพราะมันคืออาชีพไม่ขายขนมจะให้ไปขายอะไรลุงแกว่างาน
ถุงใหญ่มาก โอ้ย ลุงชลินขาให้เยอะอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรเลยเหรอคะ
จ้าตั้งแต่เปิดตลาด
แล้วทุกวันนี้ก็ยังยี่สิบบาทได้
ก็ยี่สิบบาทเหมือนกัน
ลอดช่องเนี่ยค่ะ
ลอดช่องนี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
จ้า
มัน
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า
จ้า
สังขยากล่องนั้นข้าวเหนียวน่ะ
ยี่ สิบห้าบาท
ยี่สิบห้านั่นคือแน่นจุกเลยนะคะมีกะทิทุเรียน
แล้วก็มี มีน้ำกะทิทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง
ซื้อไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
มีจ้ะข้าวเหนียวทุเรียนเอาข้าวเหนียวทุเรียนหนึ่งชุด
แสดงว่าเคยมาซื้อข้าวเหนียวทุเรียนที่นี่
นี่ เอานี่นะ
ของลุงต้องเป็นทุเรียนอะไรคะ
หมอนทอง
หมอนทองเท่านั้น
จ้า ถามว่าเงียบไหมวันธรรมดาก็แบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็บอกคึกคืนหน่อย
ค่ะแต่ของ
เสาร์อาทิตย์ก็มีคนเดินหน่อย
ของลุงขายหมดทุกวันไหมคะ
หมดทุกวันจ้ะ
นี่ดูนี่เรามากันสายๆก็คือของลุงจะหมดหมดแล้ว
ข้าวเหนียวไม่ต้องแช่
อ่า
จ้าสูตรเก่า
เขาบอกว่าราคามะพร้าวกะทิต่างๆทุกวันนี้ราคามันขึ้นหมดเลยอะค่ะ
เป็นร้อย ค่าขึ้นหมด
แล้วคุณลุง ขายราคาเดิมยังได้อยู่ไหมคะ
ก็ขายราคาเดิมคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยกำไรบาทหนึ่ง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้กำไรห้าสิบตังค์เราก็ยังคิดได้กำไรแล้วถือว่าเรายังได้กำไรอยู่
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
จ้า ถ้าไม่มีกำไรลุงก็เลิกไปแล้วขายไม่ได้
เลิกไปแล้วนี่คุณลุงขายดิบขายดีนะคะ
จ้าขอบคุณมากครับผม
โชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ครับผม
ตลาดดีๆมาเช่แห่งนี้เป็นตลาดน่าเดินอีกหนึ่งตลาดค่ะ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย เขาได้รางวัลมามากมายอะเธอ และจะบอกว่าน้ำแข็งที่ใช้ในตลาดทุกร้านใช้เป็นน้ำแข็ง ไอ โอ ทั้งหมดจ้ะสะอาดสุดๆพ่อค้าแม่ขายที่นี่ก็น่ารัก อันนี้ทางเรา confirm
รังสิตนครนายกคลองสามอยากให้ทุกคนมานะคะ ดีดีมาเช่ตลาดนี้คือน่ารักมากเลยอ่ะบรรยากาศทุกอย่างอาหารอร่อย ทุกร้านตั้งใจทำมากๆ มันสะอาดจริงๆ คุณดูสิที่พื้นเนี่ย ดังนั้นแวะกันมาได้ทุกวันเลยค่ะ ตลาดสดพระรามสี่ของเรา พากินพาเที่ยวแบบนี้แน่นอนนะคะ ทุกวันเสาร์สี่โมงตรง ทางช่องสามแห่งนี้วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้